สองคนเป็นลูกค้าร้านเรานะคะ
เจอจริงๆแต่พี่ผมอ่าเพิ่งเครดิตผ่านเมื่อไม่นานมานี้เองครับก็ของมาส่งก็นึกว่าจะเหมือนกันไงครับไงครับ
อ๋อ ก็คือพี่พี่อาร์มก็คือผ่อนกับที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วดูร้านจากทางไหนคะ
จากทาง TikTok ครับผม ครับ
ดูเองเลย
ดูเองเลยครับ
แล้วทำไมถึงถึงเลือกผ่อนเป็นร้านแซลมอนโฟนคะ
เออเพราะมีหน้าร้านร้าน
ดูหน้าร้านดูรีวิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับผม
อุ้ยลูกค้าแบบทุกคนตอนแรกคิดว่าแบบน้องผ่อนคนเดียวแล้วพี่เป็นคนแนะนำเหมือนแบบช่วยน้องเลือกร้านแต่ความจริงคือพี่ชายผ่อนแล้วหนึ่งเครื่อง
ครับผม
แล้วก็เลยแนะนำน้อง
ครับ
มาผ่อนอีกหนึ่งเครื่องทั้งสองคนเป็นลูกค้าร้านเรานะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มาก็เพราะว่าน้องชายผ่อนอีกเครื่องแล้วก็เครดิตผ่านแล้ววันนี้ ซึ่งน้องผ่อนเป็นน้องผ่อนเป็น iPad Air ห้า นะคะ สองห้าหก นี่เลย แกะเครื่องดูได้เลยนะคะ เช็คเครื่องได้เลย ประทับใจอะไรในร้านแซลมอนโฟนบ้างคะ
เครดิตผ่านไวมากเลยครับแล้วก็พวกพี่ๆสวยด้วยครับร้านนี้ดีครับผมไม่โกงส่งไวผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ